ทำอะไรกันเนี่ย
รถมรณะหมุดห้าพันเล่ม
กูว่าเกินห้าพันเชื่อกู
เอออาจจะเกินห้าพันไอ้เหี้ยอันนี้แปดร้อยอันแม่งยังให้ไม่ถึงครึ่งเลยสัตว์
นี่ น่าเล่นดีนะผมว่า
และผมก็เกงโหลดต่ำมาผมก็โยกช่ำได้ยินจังหวะฮิปฮอปแล้วผมก็โยกก่อนปรับมือคนโดนซิปล็อกและปูนไปโพกต่อ small dick แต่ big glock พอดูดีๆทำไมกูโคตรหล่อสัมผัสเธอให้เหมือนกับตอนสัมผัสคำสัมผัสสลัดหรือจะสัมผัสที่ตัวให้กายมันได้สัมผัสกันมาทั้ง
อยู่ใช่ไหม
อยู่
อยู่ไหม ลองสั่นดิบอลลองสั่นดิ ไม่ใช่สายยางเพื่อนสายยาง
หนึ่ง
สอง
สามสี่
ห้า
หกแปด
เก้าสิบ
สิบเอ็ด
สองสิบสาม
สิบห้า
สิบหก
สิบแปด
สิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบสอง
สาม
ยี่สิบสี่
ห้ายี่สิบหก
ยี่สิบแปดแปดแปด
ยี่สิบเก้า
เดี๋ยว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 ยี่สิบแปด
เออเจ็ดสี่ยี่สิบแปดกูอีกแล้วเหรอ ไอ้สัตว์เอ้ยกูหกแต่ลงท้ายด้วยเจ็ดไอ้สัตว์เอ้ย
ฝ่ายบอกให้ตั้งใจเรียนมึงไม่เรียนไงตอนตอนมึงเขาสอนมึงนั่งโชว์ไข่ไง นั่งปิ้นไข่
นั่งโชว์ไข่
ไข่ใส่รับไปเฮีย
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนระเบิดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนระเบิดอะไอ้สัตว์
โอ้
โอ้ยไม่ขนาดกันว่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงแม่งลั่นลั่นมาก
แม่งเหมือนระเบิดอะไอ้เหี้ยโอ้ยเนม
เลิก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 เริ่มแล้วเฮ้ยกูยังไม่ตีใครเลย
เริ่มจากใคร
เดี๋ยวกูอ่ะ
อ่ะ
ปลา
หนึ่งตัว
กระ
โดด
น้ำ
หนึ่งที
จ๋อม
แปด
ตัว
กะ
โดด
น้ำ
แปด
ที
จ๋อม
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 จ๋อมจ๋อมจ๋อม
ไม่ไอ้ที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 
พี่จ๋อมวะ
ที่จ๋อมวะแปดไม่ใช่เหรอ
เนี่ยแปดเนี่ยเก้าเออเนี่ยแปดเก้าสิบ
สบายแล้วกูจะบายแล้ว
มึงก็ดูแผล
ดูแผลกูแล้วกันห่อแล้ว
เอาแบบแขน
นักเรียนนักเรียน
กูตื่นเต้นตื่นเต้นไปไอ้เหี้ย เพื่อนกูนับผิดได้ไงวะไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
โอ้ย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 เหี้ยไอ้สัส โอ้ยเหี้ย
น้ำตาคลอเบ้า
โอ้ยเหี้ยอุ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 ้ยเหี้ยแม่งนั่นจัดเลยสัส
นั่นนั่นนั่นเจ็ดนะเจ็ดนะเจ็ดนะ
น้ำตาคลอเบ้าทุกคนน่ะ
เจ็บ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 มันนั่นจัดเลยดูดิ
เริ่มจากใคร
ฝั่งไหนฝั่งไหน
จากซ้ายแล้วเปล่า
เออโต๊ะบ้างไหม
ไอ้เหี้ยที่กูมาอยู่ขวา แม่
อันหนึ่งสองสาม
สี่ห้า
หกเจ็ดแปด
เก้าสิบสิบเอ็ด
ห้าหกเจ็ด
ห้าแปด
เหี้ยตื่นเต้นว่ะ
ห้าเก้า
หกสิบหกเอ็ดหกสอง
หกสามหกสี่หกห้า
หกหกเจ็ดหกแปด
หกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ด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 หก
อะไรก็ล็อกอะไรก็ล็อก
อันนี้ก็ล็อกกันดิครับ
เอาให้โดนแมวอ่ะ
เฮ้ยไป
ไป
หนึ่ง
สองสาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิโอ้ย โอ้ย
เสียมา
เสียมา
คัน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 ปวดปวดคันคันอ่ะ
มันมันปนกันไป
ทุกคนทุกคน
เฮ้ย บอกเด้งนะสองใบ
เรื่องอย่างนี้ผมไม่เคยพลาดด้วย
เฮ้ย
มึงจะบอกว่ามึงเก่ง
อ่า ไอ้เหี้ย
ให้วันวันให้วันวัน
ให้มันวัน
มาพร้อมกันมา
หนึ่งสองสามปั๊บปั๊บ
ห้า
อุ้ยเจ็ดดีกว่า
เฮ้ยเฮียบอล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 
ไอ้พ่อบอล
คุณครูโดนสักทีคุณครู ไอ้กูสิบแต้มนะเว้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตีตรงเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีกับ
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
ตื่นเต้นทุกคน
เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยไอ้โต้ไอ้โต้ไอ้เหี้ยมันเปิดเลยอ่ะ
เฮีย
คัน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 
เลยอ่ะ
คัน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 
อุ้ย
ทับสนองไอ้เหี้ยแถวบ้านเรียก
อ๋อโอ้ยจะโต๊ดง้างซ้ายสัตว์
อุ้ย
ได้
เนี่ยเนี่ย
เขาบีบมาอย่างนี้ไง
เนี่ยแล้วหลังจากเนี้ยมันก็ไม่เป็นสุขกันแล้วทีเนี้ยไอ้เหี้ย
แต่เสียงแม่งน่ากลัวว่ะเสียงมันเหมือนระเบิดจริง
อย่าอุ้ย ยาวสุดโดนนะ
อันนี้
อ่ะมึงเลือกกันเลยอ่ะ
ไอ้พอมึงไปไหนอ่ะ
มึงเหลือนี่มึงเหลือนี่มึงเหลือนี่
หนึ่งสองสามปึ๊บ
อ่ะเราวัดกันวางพื้นวางพื้น
เอาวางพื้นวางพื้นวางพื้นเอ้ยของกูเฮ้ย
น่าจะกูอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มันมียาวสองอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไอ้นี่
กูอีกแล้ว
กูให้มึงเลือกไอ้โต๊ดกับไอ้พอ
ไอ้พอดีกว่ากูเห็นไอ้โต๊ดตีพอแล้วไอ้เหี้ย
มาพร้อม
หนึ่งสองสาม
โอ้ยเหี้ย เย็ดมาก
ไอ้เขาเรียกกระเทียม
กระเทียมมีตัวอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เพราะว่าแม่งเยอะแล้วมัน
สะเก็ดนะเว้ย
เลยเว้ย
มันตุ่ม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 
มันโดนกันมันโดนนี่ไง
ดินปืนไงแพ้
แอปเปิล
แอปเปิลมะม่วง
แอปเปิลมะม่วงมะกอก
แอปเปิลมะกอกมะกอก
ผลไม้ดิ
มะละกอ
แอปเปิลมะม่วงมะกอกมะละกอมะดันนะ
แอปเปิลมะม่วงมะกอกมะละกอมะดันมะพร้าว
แอปเปิลมะม่วงมะกอกมะละกอมะดันมะพร้าว แตงโม
แอปเปิลมะม่วงมะกอก มะดันมะดันมะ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 ดัน
จะเล่นครับ
เอ้ยมะละกอ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยเหี้ย จบหลักสูตรนี้เป็นทหารนะทุกคนนะเหี้ยลายพังเต็มตัวเลยไอ้สัตว์
หนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ยได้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 
ใครตรงปลายมันแรง
ลมปลายมันแรง
ต้นยังเหลือเยอะเลยเหลือใช้
พี่เดินไปไหนมานี่ มานี่
มีแผลปะ
มีดิมี
โอ้โห
ไอ้โต๊ะที่เดิม
เขาเรียกว่าไล่
ไล่ลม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 
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
ข
สนุกสนุกเขาแหละ อุ้ยเหี้ยผื่นขึ้นเต็มหลังเลยไอ้คิง
ไม่ใช่นั่นสิว
อ๋อ โอ้
เฮียแม่งตบครบสามครั้งแล้วกรรมการปรับแพ้แล้วเนี่ยไอ้เฮีย
กูทำอะไรอยู่เนี่ย เจ็บ เจ็บพี่เฮีย
เลือด
เลือดวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้
ย
ก็ฝากติดตามด้วยครับ ผมชื่อคิงนะครับ เฮ้ย
กลัวประทัดเลย พี่กลัวเทียมเหรอ
กลัวเสียงดัง ตั้งแต่
โอ้